พามาดูร้านเวียดนาม ร้านนี้ใหญ่นะ มีหม้อไฟด้วย โอ้ มีกระด้งใส่ข้าวด้วย หม้อจิ้มจุ่ม หรือจะเป็นหมูกระทะ ข้าวสาร ข้าวสาร สี่ร้อยห้าสิบเก้า ราคาก็ใกล้เคียงกับร้านนู้น สี่ร้อยสี่สิบเก้า ข้าวเหนียว สี่ร้อยสี่สิบเก้า อันนี้อะไรเนี่ย ขนมบ่ ทองม้วนมะพร้าว เอาไปลองชิมดิ แล้วนี่อะไร ทองม้วนเผือก โอ้ เอาไปลองชิมอย่างละอัน อันนี้สาหร่าย มันห่อเท่าไหร่ ห่อละยี่สิบเก้า นานๆกินทีไม่เป็นไร เอาไปลองก่อน ของกินเยอะมาก โมจงโมจิ โอ้ น่ากินอยู่นะ มีไวฟรี <laughs> ไหว้เจ้าไหม มาม่งมาม่า แผนกมาม่า มาดูกัน ร้อยสิบสี่โคนต่ออัน ยี่ห้อนี้ มันจะมีรสที่เราต้องการไหมเนาะ ดูก่อน ก๋วยเตี๋ยวลงก๋วยเตี๋ยวเรือ เป็นกล่อง มีต้มยำกุ้ง เราจะหารสที่เราชอบ มันจะมีไหมเนาะ เยอะมากเลย มีน้ำตก สงสัยจะไม่มีรสที่เราชอบ อืม ไม่มีจริงๆด้วย หมูสับต้มยำ เอารสนี้ไปลองบ่ มาข้างหลังก็ไม่สะกิดหรอก เดินกลับเดินกลับบรรดาถั่ว เข้าซอยนี้ น้ำซุปก๋วยตงก๋วยเตี๋ยว น้ำปลาเป็นแกลลอน สามสิบเจ็ด ซีอิ๊วดำเราก็หมดนะ พูดถึง ซีอิ๊วดำหวาน นี่มันซอสหวาน ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วดำเอา ของเยอะมากบอกตรงๆ น้ำปรุงน้ำพริก อุ้ยอันนี้ที่นี่ ที่นี่แพงกว่าร้านนู้น แต่ขอบอกว่า เนี่ย
问这个有没有糖分？糖？
Jag vet inte.
呃，瘦狗，瘦狗，
Uh, socker. Oj, vänta.
瘦狗对。
Jag ska titta. <laughs>
<laughs>
Uh,
瘦。
ingredienser. Socker. Jag ska bara titta. Vänta lite. Mm, näring. Jo, det här.
有，这个
Sugar, ja.
嘛，瘦狗你给。
Ja, hur mycket? Vänta, vänta lite. Socker, det är
五个
noll, ja, noll komma sju gram.
诺了户里的，
Ja, lite bara.
你给你，
Lite bara.
诺了户，
Ja.
哦，瘦狗诺了，对，
Där, ja.
瘦狗，
Ja.
你在你在应该不来嘛？
Lite, ja, inga problem.
这萝卜萝卜，
Nej, inte Lobo. Nej, det är
应 应该萝卜榨菜，
det är från det, uh, vad det är Kina. Jag vet inte.
行了，
Ja.
这应萝卜米给不要应，呃，lite socker，
Lite socker, ja.
哦，有没有营养 socker？
Aha.
Inga problem，有没有 营养？
Nej, nej, nej. Det är bara lite bara.
Lite inga problem，
Nej.
有没有 socker？
Uh, ingen fara.
Inga problem，你 的N
Du använder bara lite.
S S N，那 inte S，
Nej, nej, inte ett.
Noll。
Noll komma noll. Så jättelite.
哦，他个是你给，他给他给他。
โอ้ย สงสัยแกเป็นโรคเบาหวานหรือเปล่า แกมาถามว่าน้ำตาลในซองนี้มันมีเยอะแค่ไหน เราก็บอกเราไม่ใช่คนจีน <laughs> ก็ยังพยายามถามอยู่นั่นแหละ แล้วทำไมไม่ไปถามพนักงาน เอาอีกแล้วกู ใส่ชุดสีดำมันก็คงเหมือนพนักงานที่นี่ <laughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ย งึดหลาย ข้อยก็ถือตะกร้าอยู่เดะล่ะ ก็บ่เบิ่งบ่หึ โอ้ย หลายหม้องแล้วเดะที่ข้อยเข้าไปเขาว่าข้อยเป็นพนักงานขาย โอ้ยเนาะ เอาเอาเบิ่งต่อเบิ่งต่อ เบิ่งต่อ อันนี้ก็บรรดาซอสซอสเซอร์เซอร์สิบคน อร่อยดี เอาจักป๋องสองป๋อง ส่ำเนี่ยพอดีเฮ็ดกิน อุ๊ยอุ๊ยแม่ร่วงร่วงบ่ต้องเอาไปหลาย เอาไปหลายมันกินหลายพี่นะหน่อไม้ส้ม สนใจบ่หน่อไม้ส้ม บรรดาหน่อไม้เป็นกระป๋อง เป็นขวดไม่ล่ะบ่แม่นกระป๋อง อันนี้ก็น้ำตาล แล้วก็เส้นบรรดาเส้น บรรดาเส้นเส้น เส้นปอเปี๊ยะ เส้นเวียดนาม ข้าว ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ สักคงสาคูโอ้ข้าวคือกัน ข้าวสำหรับทำซูชิ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแป้งนัว แล้วก็พวกแป้งทำซาลาเปา บรรดาแป้งทั้งหลายแหล่ไปเราไปดูของสดของแช่แข็งกัน เริ่มต้นที่ตรงนี้ จักอะไรเป็นเยอะแยะแบบสำเร็จก็มี อันนี้เป็นพวกเต้าหู้ปลา เป็นพวกของเจหรือเปล่าคิดว่านะ เป็นลูกชิ้นปลา ต้องเป็นพวกของเจแน่ๆ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องดื่ม เครื่องดื่มทั้งหลายแหล่ จักอะไรเป็นอะไร มันต้องดูละเอียด อกไก่ โอ้ ซุปเปอร์ ตรีนไก่ พวงไข่ก็มี ตรีนเป็ด ปีกเป็ด หน้าอกเป็ด เป็ดย่างสำเร็จรูป มีนกมีไก่น้อยด้วย หมูสามชั้น เป็ดเป็นตัว ไก่เหนียว แล้วก็จะมาฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกผักพวกเส้น ถั่วงอก เราจะเอาถุงเล็กวันนี้ ถั่วงอกถุงเล็ก เขากำลังลงของ โอ้โห จะบอกว่า มีทุเรียนเป็นลูกด้วยนะ พริก แต่สิ่งที่ค่อยตามหาคือ ค่อยจะเอาถั่ว เอาถั่วฝักยาว แล้วก็ ถั่วพู ค่อยชอบถั่วพู ทุเรียนสองร้อยสามสิบเก้าเอาไหม อ้วนนะ ผลไม้รากไม้เขากำลังลงของ โอ้ย มะละกอกิโลละร้อยห้าสิบ เอ๊ะ มันก็จะวุ่นวายหน่อยเพราะเขากำลังลงของ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบสำเร็จเหมือนกัน พวกเส้นบะหมี่ พวกของแช่แข็ง ฝั่งนี้ก็จะเป็น พวกปลาหมึก พวกปลาหมึกทั้งหลายแหล่ พวกปลาตัวเล็กตัวน้อย ปลานิล อันนี้ก็เป็นพวกปลาอะไรเนี่ย เหมือนปลาซาบะหรือเปล่า โอ้ ปลาดุก ปลาดุก อันนี้ปลาอะไรไม่รู้ เจ็ดสิบเก้า นี่ก็พวกเป็นปลาแดง โอ้ย ห้าร้อยแปดสิบ ไอ้ขาปูใหญ่ๆน่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวก เขาเรียกอะไรปูอัด พวกกุ้งสด ลูกชิ้นปลา มาฝั่งนี้อีก มาล็อกนี้ ล็อกนี้จะเป็นกุ้ง กิโลละร้อยหกสิบเก้า ถูกสุดนี่ตัวเล็ก ตัวเล็กนี่โลละร้อยสิบโครน ร้อยเจ็ดเก้า ร้อยแปดเก้า กุ้งเยอะมาก ฝั่งนี้ก็กุ้ง โอ้ มีขากบด้วยนี่นี่นี่ขากบขากบ แล้วก็ปลาหมึกยักษ์ นี่ก็หนวดปลาหมึก โอ้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องใน เป็นพวกเครื่องในทั้งหลายแหละ ก็คือจะประมาณนี้ ร้านนี้เพิ่งเปิดใหม่ ใหญ่มาก ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย